I was hanging with you and then I realized I didn't think it was true. I was surprised when I found.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับช่วงอลิเอ็กเฟรมเข็ม <laughs> ก็คือเพื่อนเพื่อนมาแบบนานมากได้คิวที่สี่ร้อยกว่า เรายังไม่ได้จับเลยนะคะทุกคน
ยังไม่ได้จับเพราะว่า
เพราะว่ารอเพื่อน
<laughs> ต้องทำยังไงถึงมาได้คิวที่หนึ่งอ่ะตอนนี้คิวสี่ร้อยแล้วว่า
ถ้ามึงแบบก็มันประมาณนี้แหละแต่เอาออกอีกหน่อยก็ได้ถ้าเปิดเทอมเปิดเรียนอะ
โอ้ยอยากกลับบ้านไม่ฉีดเหรอได้ไหมฉีดพรุ่งนี้ได้ไหมคะ
มึงเขาลุกกันแล้วเนี่ยมึงอะ
เอาเหรอ อันนี้เราก็จะได้ฉีดวัคซีนแล้วอยู่ที่คิวร้อยหกร้อยหกสิบสี่แต่ตอนนี้คิวอยู่ที่
มาก อะไร
รอมาจะสองชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ได้เลยนะคะเราคิวที่หกร้อยหกสิบสี่แต่ว่ามันก็จะแบบ รอไปอีกรอบนะคะ
นี่
จะได้ฉีดแล้วนะทุกคนแล้วก็เฟรม
อ๋อ
เฟรม ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ เอาบัตรไหมคะ อลิสลาค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนิดนึงนะ เรียบร้อยจ้าด้านหลังได้เลยจ้า ขอบคุณค่ะ ระหว่างการฉีดอ่ะคือมันเจ็บมันเจ็บแป๊บเดียวมันเจ็บแค่ตอนฉีดไปแล้วแบบว่า รู้สึกตัวอีกทีก็คือไปแล้วไปว่าไปอิมพีเรียลกัน โอ้ยถุงน่ารักมากแม่หกบาทข้ามเรือ เพื่อจะไปอิม หกบาทค่ะ
คนสูงมันลำบากอะเนาะ
จำไม่ได้แล้วว่าไปยังไง
มันต้องนั่งสองแถวแต่ว่าสองแถวตรงไหนอะ
มันจำได้ว่าต้องเดินตรงไปแล้วเลี้ยวขวา อ่ะอ่าคนดูงงว่าไปไหนอะคะกูก็งง นะคะสองแถวก่อนแล้ว แล้วเขาว่ากัน โคตรไว อุ้ย มึงเอาหัวลบดิ
เออ
อุ้ย
โอ้ย
ก็ถึงแล้วนะคะถึงอีพีเรียนแล้วอุ้ยหิวอ่ะไปศูนย์อาหารก่อนเลยแต่ศูนย์อาหารอยู่ทางไหนแค่นั้นเอง หิว
กินชานม
ใช่แล้วศูนย์อาหารมันมีอ๋ออยู่ชั้นใต้ดินมั้งขอหิวก่อนเฮ้ยขอไปกินข้าวก่อนหิว
หนึ่งประตูทางเข้า สอง เลือกเมนูเช็คอิน สาม กดรับข้อตกลง
เกือบร่วง เราก็ถึงในตัวอิมพีเรียลแล้วก็หิวมีโซนของเล่นด้วยอ่ะ กูเดินหมุนทำไม
อุ้ยร้อยเดียวเองอ่ะ
ชอบมากเลยอ่ะตุ๊กตาบาร์บี้อ่ะแบบ เย็บชุดเองอ่ะเคยปะ ไม่เคยดิ ก็ยังบอกคำเดิมว่าหิว
นี่ไง
นี่ไง
มินิซูเข้าไปดูก่อนก็ได้นะ
ได้เข้าไปบุก ก็จะฟูดคอร์ดแล้วเย้ หิวมากๆไปไปแลกตังค์กันไปรีบรีบแลกตังค์ด่วนๆเลยแลกหนึ่งร้อยบาทค่ะดูทันที มาแล้ว อ๋อ มันเห็นอยู่แล้วโอ๊ย ไปไม่ออก ไม่อยากกินแขนเลยอ่ะเพิ่งไปฉีดวัคซีนมา เฟมากินร้านเดียวเองปะ ก๋วยเตี๋ยวแพงไหมว่าหกสิบบาทแต่ก็ไม่หรอกมันในห้างอ่ะ ของเองเท่าไหร่ ห้าสิบ เศร้าอ่ะ
ง่วงว่ะไปหาคาเฟ่นอนไม่เคลียร์ แล้วแบบทุ่มหนึ่งกลับบ้าน
มันมี มันมีที่ร้องเกะอยู่ชั้นบน
จริงเหรอไปลองเก๋ไหมหนึ่ง
ใครจะร้อง
อ้าวใครก็ร้องได้ปะ
ไม่ได้อ่ะถามใครจะเออ
ใครจะหรอ กูอยากไปเข้าฝ้ายนะเชี่ยกูนั่งรถคันเดียวกับมัน
หมดแล้ว
อุ้ย
อ่าเท่มากเลย เขารู้หมดว่าเคสเป็นยังไง
สี่เอ็ด
นะซูมได้โคตรไกลอ่ะ นะ โอ้ยมาหัวโอ้ยยุ่งตั้งแต่หัวต้นคลิปเลยก็คือแบบกลับแล้วง่วงปวดแขนไม่ไหวแล้วก็เพื่อนมีธุระด่วนด้วย
เหมือนมึงบ่นนะไม่เหมือนมึงพูดอ่ะ
<laughs>
สองพันแล้วก็แล้วมึงได้มาโพสต์
อึ๊บ
ติดฝนนะฮ่าฮ่าฮ่า